มาดูกันที่ความคืบหน้าเหตุไฟไหม้ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่กันบ้างนะคะซึ่งตำรวจระบุว่าตอนนี้ยังไม่มีการดำเนินคดีกับใครนะคะส่วนพนักงานฉีดยุงค่ะได้เรียกตัวมาสอบปากคำแล้วและไม่พบพิรุธนะคะขณะที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยวันนี้จะเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะเพื่อดูว่าเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นกระทบกับโครงสร้างของอาคารหรือไม่ค่ะ เหตุเพลิงไหม้อาคารของธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธินที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นอุบัติเหตุหรือมาจากการวางเพลิงโดยพลตำรวจตรีก่อเกียรติวงศ์สุเมธผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองกล่าวถึงความคืบหน้านะคะว่าคดีนี้ได้มีการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้วกว่าห้าสิบปากแต่ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครค่ะ นอกจากนี้เมื่อวานที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินนำเจ้าหน้าที่พ่นฉีดยากันยุงมาสอบปากคำแล้วจำนวนสี่คนนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้หรือไม่เบื้องต้นไม่พบความผิดปกติหรือว่ามีข้อพิรุธอะไรนะคะขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะนายสิริวัฒน์ชัยชนะเลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท.จะนำทีมตรวจอาคารที่เกิดขึ้นว่าที่จุดเกิดเหตุเพลิงไหม้บริเวณชั้นสิบนั้นจะกระทบต่อความมั่นคงของโครงสร้างอาคารหรือไม่นะคะพร้อมตรวจระบบความปลอดภัยอาคารและอัคคีภัยเพื่อวิเคราะห์สาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ด้วยค่ะ เบื้องต้นนะคะวสท.ตั้งข้อสังเกตความเป็นไปได้ของเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ไว้หกข้อด้วยกันนะคะข้อแรกค่ะละอองสารฉีดกันยุงอาจไปรบกวนระบบตรวจจับควันที่เป็นระบบตรวจจับอัตโนมัติทำให้อุปกรณ์ทำงานส่งสัญญาณไปที่ศูนย์ควบคุมของอาคารเมื่อเกิดเหตุขึ้นจริงเจ้าหน้าที่อาจคิดว่าเป็นสัญญาณเตือนจากการฉีดยุงนะคะข้อที่สองค่ะภายในห้องเกิดเหตุมีเอกสารจำนวนมากซึ่งถือว่าเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดีข้อสังเกตที่สามนะคะระบบอัดอากาศในบันไดหนีไฟและโถงลิฟต์ดับเพลิงทำงานผิดปกติทำให้มีควันไฟนั้นไหลเข้าไปบริเวณบันไดหนีไฟและกระจายในพื้นที่อาคารมายังชั้นใต้ดินทำให้การเข้าพื้นที่เพื่อดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะข้อสังเกตที่สี่นะคะระบบล็อกประตูอัตโนมัติไม่ได้ตัดการทำงานทันทีค่ะเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ทำให้เกิดความล่าช้าในการเข้าระงับเหตุข้อที่ห้านะคะการตัดสินใจระงับเหตุของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอาคารล่าช้าและข้อสุดท้ายนะคะจุดที่เกิดเหตุอาจเปลี่ยนแปลงการใช้งานซึ่งระบบดับเพลิงของอาคารอาจไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับปริมาณเชื้อเพลิงที่มากขนาดนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้ของธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ครับทำให้มีข้อสงสัยตามมาครับว่าระบบป้องกันอัคคีภัยของอาคารหรือว่าสปริงเกอร์นั้นทำงานหรือไม่ครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอุปกรณ์ที่ชื่อว่าสปริงเกอร์ว่ามีวิธีการทำงานอย่างไรกับคุณรณยุทธ กุลพันธ์นะครับซึ่งเป็นวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยในอาคารครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับคุณรณยุทธครับต้องก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าจากการเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่สปริงเกอร์ของอาคารไทยพาณิชย์นั้นเป็นน้ำหรือว่าเป็นสารเคมีกันแน่ครับ
เออเป็นเป็นระบบน้ำนะครับของอาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะและในจุดเกิดเหตุห้องที่เป็นจุดที่เกิดเหตุย้ำว่าเป็นน้ำนะคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับซึ่งซึ่งเป็นเป็นมาตรฐานโดยหลักที่อาคารส่วนใหญ่ในในเมืองไทยนะครับใช้
ค่ะ
นอกนอกจากว่าที่เป็นสารเคมีหรือเป็นสารประเภทอื่นนะครับที่ใช้ก็จะเป็นห้องเหมือน ห้องที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับก็จะใช้สารดับเพลิงประเภทอื่นที่ไม่ใช่น้ำ
ค่ะ
นะครับหรืออาจจะมีส่วนผสมของน้ำอย่างพวกห้องไฟ
อ๋อ
gen อะไรเงี้ยครับเครื่องเครื่อง generator เครื่องปั่นไฟ
ครับ
ก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันใช่ไหมครับก็จะไม่ได้ใช้น้ำในการดับ
ครับ
ระบบก็จะถูกติดตั้งเป็นอีกแบบหนึ่งไป
ครับ
นะครับส่วนอาคาร
ถ้าเป็นห้องที่ถ้าเป็นห้องที่เก็บเอกสารหรือว่าเก็บคอมพิวเตอร์จำเป็นต้องใช้สารเคมีหรือว่าสามารถใช้น้ำได้ไหมครับ
ครับผม ก็โดยส่วนใหญ่ระบบในอาคารจะเป็นน้ำโดยปกติอยู่แล้วครับโดยในในเมืองไทย
ครับ
นอกจากว่าอาคารนั้นถูกออกแบบมาเฉพาะ เฉพาะอย่างเฉพาะกิจว่าห้องนี้ต้องเป็นห้องคอมพิวเตอร์ห้องนี้ต้องเป็นห้องเก็บเอกสาร
อืม
ค่ะ
ไม่สามารถใช้น้ำได้ก็ก็ต้องเดินเป็นระบบดับเพลิงเป็นประเภทอื่นไปครับ
ครับ
แต่แต่เนื่องจากอาคารโดยส่วนใหญ่จะถูกออกแบบมา ช่วงก่อสร้างยังไม่ได้รับการตกแต่งส่วนใหญ่จะเป็นสปริงเกอร์ทั้งอาคารนะครับ
ค่ะการทำงานของสปริงเกอร์โดยทั่วไปจะเป็นการตรวจจับอุณหภูมิหรือว่าเป็นการทำงานแบบไหนคะหลักการทั่วไปแล้ว
เอ่อสปริงเกอร์ที่ติดตั้งโดยส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะครับในบ้านเราจะเป็นตรวจวัดที่อุณหภูมิครับ
ครับ
ค่ะ
ก็โดยโดยทั่วไปเขาจะแบ่งออกเป็นหลายๆหลายๆอุณหภูมิอยู่ ก็คือเป็นแบบธรรมดาปานกลางสูงสูงมากสูงสูงมากพิเศษจนถึงสูงยิ่งยวด
ครับ อืม
ค่ะ
และนี่คือในในระดับการทำงานแต่ส่วนใหญ่ที่ติดกันนะครับก็จะอยู่ประมาณ อุณหภูมิเพดานปกติอยู่ประมาณสามสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับแต่อุณหภูมิที่สปริงเกอร์จะทำงานเนี่ย
ครับ
สูงถึง ห้าสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเจ็ดองศาเซลเซียสก็ตัวตัวที่อยู่ตรงนั้นจะแตกออกแล้วก็ตัววาล์วของสปริงเกอร์จะตกลงมาและทำงานทันที
ค่ะ
ครับ
ครับซึ่งซึ่งท่อก็เองตัวระบบเองก็จะมีเป็นแบบท่อเปียกท่อแห้งอะไรเงี้ยนะครับแต่ในอาคารส่วนใหญ่บ้านเราก็จะเป็นระบบท่อเปียกอยู่แล้วครับ
การ
ครับ
ค่ะเมื่อสามารถตรวจจับอุณหภูมิได้และมีการประเมินว่าสปริงเกอร์จะต้องทำงานตรงนี้สปริงเกอร์จะทำงานไปนานไหมคะมีการตรวจวัดอย่างไรสปริงเกอร์ถึงจะหยุดการทำงานคะ
เอ่อสปริงเกอร์โดยโดยส่วนใหญ่ครับ สปริงเกอร์โดยส่วนใหญ่นะครับจะทำงานไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับ
จนกว่าระบบจนกว่าไฟจะดับแล้วเจ้าหน้าที่อาคารจะไปตัดระบบน้ำเองหรือทำงานจนน้ำหมดของน้ำน้ำสำรองของอาคารหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
ครับแต่กรณีถ้าไฟยังไม่ดับและน้ำในอาคารหมดเนี่ยเขาก็จะมีจุดรับน้ำครับ
ครับ
ค่ะ
ทางรถดับเพลิงที่มาที่เกิดเหตุก็สามารถต่อเข้าจุดรับน้ำและใช้ระบบน้ำในอาคารต่อได้อีกครับโดยปกตินะครับ
ครับ จากการที่คุณรณยุทธเข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุสปริงเกอร์กับตัวตรวจจับควันของอาคารทำงานปกติไหมครับ
เอ่อโดยโดยตัวจับควันเนี่ยผมผมไม่ทราบว่าทำงานปกติไหมเนื่องจากว่าตอนที่ขึ้นไปแล้วเอ่อระบบดังกล่าวเนี่ยไหม้หมดละนะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับแต่สปริงเกอร์เนี่ยยืนยันว่าทำงานดูปกติครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเป็นบางจุดเท่านั้นเองที่ที่มันมีแสงเพลิงเนื่องจากว่าสปริงเกอร์ไม่โดนไปไม่ถึงนะครับเนื่องจากว่าปัญหาโดยหลักเราคือตอนออกแบบเนี่ยออกแบบโดยลักษณะการคุมพื้นที่ของสปริงเกอร์เป็นอาคารเปล่าไม่มีการตกแต่งภายใน
ค่ะ
ครับ
ครับพอมันมีการแบ่งทำ partition วางโต๊ะวางอะไรมันก็อาจจะมีจุดบอดที่สปริงเกอร์เมื่อมันลงมาแล้วอาจจะติดขัดตรงนั้นบ้างครับที่มันไม่ไม่ไม่สามารถจะไป cover ตัวจุดเอ่อจุดที่ติดไฟได้ครับประมาณนั้น
อืม
การออกแบบของอาคารในช่วงของการตกแต่งมีผลกระทบหรือว่ามีส่วนที่ทำให้การดับเพลิงเป็นไปอย่างล่าช้าไหมคะ
เอ่อในส่วนของออกแบบนะครับก็ก็คือโดยหลักการการทำงานของนักผจญเพลิงเองอ่ะเมื่อจะก่อนจะขึ้นไปเราจะต้องมีแผนแผนหลักให้ดู
ครับ
แต่ว่าโดยโดยแปลนที่เราดูเนี่ยมันจะเป็นแปลนแปลนเหมือนแปลนก่อสร้างตั้งแต่ตั้งแต่แรกซึ่งไม่มีการตกแต่งอะไรไงประตูเป็นแบบไหนอะไรยังไงมันก็ได้ทำได้ระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าแปลนเนี่ยมาช้าไปนิดนึงครับแปลนหลักจริงๆเราจะได้ได้ที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณตอนตีหนึ่งเอง
ครับ
ครับนอกนั้นเราก็ต้องขึ้นไปขึ้นไปด้านบนชุดแรกๆขึ้นไปโดยใช้ลิฟต์ได้อยู่ครับ fireman lift แต่พอหลังๆระบบของ
ค่ะ
fireman lift ใช้ไม่ได้ละการขึ้นลงของนักผจญเพลิงต้องใช้บันไดอย่างเดียวเลย
ครับ
ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อ่าเบื้องต้นมีการตั้งข้อสงสัยว่าการเกิดเหตุครั้งนี้อาจจะมีความผิดพลาดเรื่องของการไปปรับตัวอุปกรณ์ป้องกันอัคคีภัยจากการฉีดยุงมีความเป็นไปได้แค่ไหนครับ
เอ่อในส่วนนี้ก็ก็ต้องดูทางฝ่ายอาคารครับว่ามีการติดต่อประสานงานเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เพราะว่าจากกรณีกรณีถ้ามีคนมาเข้ามาทำงานในลักษณะนี้ครับเขาก็ต้องมีการประสานงานกันไปละหรืออย่างน้อยก็ต้องมีรปภคอยเฝ้าดูแลเพราะมันถือว่าเป็นงานงานระบบถ้าต้องปิดระบบเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงละแต่ในในในเรื่องของระบบการทำงานอันนี้เราเราทางเราไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะมีผลอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับได้ครับก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปวันนี้ขอบคุณคุณรณยุทธมากนะครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณรณยุทธกุลพันธ์นะครับซึ่งเป็นผู้วิศวกรผู้เชี่ยวชาญเรื่องของความปลอดภัยในอาคารนะครับบอ
ครับ
ค่ะ
กว่าเบื้องต้นเนี่ยยืนยันว่าสปริงเกอร์ในอาคารของไทยพาณิชย์นั้นเป็นน้ำ
ค่ะ
นะครับไม่ได้เป็นสารเคมีรวมถึงเรื่องของการตรวจสอบยังคงต้องตรวจสอบต่อไปว่ามีผลกับเรื่องของการไปฉีดยุงหรือไม่แต่เบื้องต้นนั้นสปริงเกอร์ทำงานเป็นปกติด้วยครับ
ค่ะ